เรื่องนี้เรื่องใหญ่
เรื่องนี้เรื่องใหญ่จริงๆ
งานบ้านเป็นงานของใคร
อุ้ยทำไมฉันจะต้องมาเป็นแม่ศรีเรือนอยู่คนเดียวทำไม
ทำไมฉันต้องเลี้ยงลูก ไม่ใช่ลูกมึงเหรอ
<laughs> โอ๊ยทำงานบ้านง่ายจะตาย
มันจะเหนื่อยเลยนักหนา
แบบไม่เห็นจะมีอะไรเลยก็แค่กวาดถูนิดเดียวบ้านก็ห้องแค่เนี้ย
มึงลองค่ะ
ทำค่ะผ้าซักไปแล้วเมื่อ2 วันที่แล้วไงแล้วผ้ารวมกัน2 อาทิตย์แล้วรีดยังไงให้หมด
ง่วงๆเงียๆตาก็ไม่ลืมมาเข้าห้องน้ำพอลงนั่งชักโครกเป็นไงหล่นพลัวลงไปทำไมไม่ปิดลงมาหล่นลงไปครึ่งตูดแล้วเนี่ย ทำไมน้ำเหม็นทำไมน้ำแข็งมีกลิ่นพี่เอาเนื้อพี่มาแช่ช่องฟรีซได้ยังไงเราปะโท
เฮ้ยส่วนตัวแล้วส่วนตัวแล้ว สวัสดีค่ะฉากใหม่
สวัสดีค่ะ ฉากใหม่
บ้านใหม่
บ้านซื้อใหม่ ใช้เงินแก้ปัญหา
<laughs> ไม่ได้สิเศรษฐกิจอย่างนี้เพิ่งใช้เงินขนาดนี้นะใจเย็นก่อน
เห็น ไม่ได้ใช้เงินค่ะพูดเล่น
ก็คือซีซั่นที่แล้วซีซั่น
ซีซั่นที่แล้วเลยเหรออ๋อเราจบซีซั่นทุกเดือนเลยเหรอ
ใช่เราเปลี่ยนซีซั่นใหม่ไปเรื่อยๆนะ
อ๋อโอเคโอเค
คือเดือนที่แล้วหลายคนบอกว่าเอ๊ะไฟคุณพี่มันดูแบบหมองๆดูไม่ค่อยแบบเริงจัดไฟไม่เกาหลีฟรุ้งฟริ้งเลยเราก็เลยบอกว่าพี่ไม่เปลี่ยนให้แค่ไฟพี่เปลี่ยนบ้านให้เลย
ยังไม่ลงตัว หมอหมอ
<laughs> เปล่า
จริงๆคือหันหลังใส่กันนิดหน่อย
กำแพงอีกฝั่งหนึ่ง
ถ้าหากมองไปทางนี้คือมองสคริปต์ไม่ได้มองทางอื่นไม่ใช่ไม่สนใจแจ้งไว้ก่อนี
ไม่ได้อยู่ดๆ
หันไปแบบ
คุยกับแม่ซื้อเปล่า
ผีในห้องอะไรอย่างงี้ไม่ใช่
<laughs> ไม่มีอ่ะ
อ่ะวันนี้ก็ว่าด้วยเรื่องไหนๆก็ไหนๆว่าซีซั่นนี้
ซีซั่นนี้
เราก็จะมาพูดกันเรื่องของการเปลี่ยนแปลงความคิดใดๆนึกออกมาของแบบว่าความแตกต่างของเวลาหรือว่ารุ่นแต่ละรุ่นมาว่ากันด้วยเรื่องนี้จ้ะเรื่องนี้เรื่องใหญ่
ถูก เรื่องนี้เรื่องใหญ่จริงๆ
งานบ้านเป็นงานของใคร
อุ้ยอันเนี้ยไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายไม่ง่าย
คือเมื่อก่อนโอเคเราโตมาอะอย่างรุ่นสองพี่เนี่ยโตมาก็คือเราถูกปลูกฝังว่าเอ้ยต่อไปเนี่ยถ้าแต่งงานเนี่ยเราก็ต้องดูแลนะต้องทำงานบ้านให้เรียบร้อยดูแลบ้านให้กริบ
ทำงานบ้าน แต่งงานแล้วตื่นก่อนนอนทีหลัง
ถ
เนื้อูไม้อย่างนี
กมันจะมีชุดเซตความคิดอยู่
้ ใช่แล้วก็ทำอาหารซักผ้ากวาดบ้านถูบ้านดูแลทุกอย่างมันก็เป็นที่มาของคำว่าแม่บ้าน
ถูบ้าน แม่เรือน
แม่บ้านแม่เรือน
แม่สีเรือน
แต่ ยุคนี้
คือโอเคชุดความคิดนี้เราต้องเข้าใจก่อนสำหรับน้องๆรุ่นใหม่นะคะว่าหลายๆคนอาจจะมาเจอเรื่องว่าเอ้ยทำไมผู้ชายที่เราไปเดทด้วยอ่ะอยู่ดีๆก็บอกว่าเธอต้องทำงานบ้านนะพอจะแต่งงานกันเขาบอกว่างานบ้านเป็นงานของเธออ้าว
ทำกัน
หญิงที่ปัจจุบันรู้สึกว่าฉันก็เท่าเทียม
เธอ
หรือมากกว่า
ฉันก็ทำงานหาเงินได้เทียบเท่าหรือมากกว่า
ทำไมฉันจะต้องมาเป็นแม่สีเรือนอยู่คนเดียวทำไม
ทำไมฉันต้องเลี้ยงลูกพอมีลูกแล้วเธอหยุดทำงานแล้วกันนะเธอเลี้ยงลูกอ้าวกู ต้องหยุดเหรอ
<laughs> เดี๋ยวมีลูกเป็นกันตกลงกัน
ไม่ใช่ลูกมึงเหรอ ไม่เลี้ยงมันไม่ช่วยเหรอ
ใช่ใช่อ่ะคือน้องๆที่อาจจะมากับชุดความคิดนี้เนี่ยย้อนไปเล่าให้ฟังนิดนึงว่าในสมัยก่อนอะสมัยพ่อพ่อแม่แม่พวกพี่เนี่ยเรื่องราวมันก็คือส่วนใหญ่แล้วผู้ชายจะเป็นคนออกไปทำงานข้างนอก
ใช่และส่วนใหญ่แต่งเข้ามาอยู่บ้านผู้ชายซึ่งมีญาติฝ่ายชายมีพ่อแม่
นะ อ่า อืม
การให้ผู้หญิงให้ลูกสะใภ้มาช่วยหยิบจับมันก็เหมือนแบบอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายทำตัวให้น่าเอ็นดูจะได้ไม่มีปัญหาตัดปัญหาดูแลแม่ผัวไปเลยอะไรอย่างนี้
อ่า ใช่ใช่ ประมาณนั้น ประมาณนั้นก็คือ
ใช
ส่วนใหญ่ผู้หญิงที่ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยพอแต่งเข้ามามักจะถูกให้พุทไปในโรของความเป็นแม่บ้าน
่ ของ ใช่
คือมันจะมีชุดเซตปฏิบัติต่อๆกันมาในปัจจุบันที่สังคมมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วในแง่ที่ว่าอ่ะส่วนใหญ่อาจจะแต่งแล้วแยกออกมาอยู่กันเอง
ใช่ อ่า
หรืออย่างที่พี่จ๋าบอกว่าผู้หญิงเราเนี่ยทำงานได้เทียบเท่าหรือมากกว่า
เขาอืม อืม
ทีเนี้ยมันก็จะยังมีปัญหาอยู่ว่าแล้วตกลงงานบ้านเป็นงานของใคร
สิ่งที่เปลี่ยนคือสังคมแต่สิ่งที่เปลี่ยนยากคือเซตความคิด
อืม ถูก
มันไม่ใช่ว่าบางทีเขาไม่ได้ตั้งใจนะแต่มันแบบมันเป็นเซตความคิดที่ปลูกฝังกันมาหรือเห็นแม่ปฏิบัติมา
อืม ถูก
อย่าเพิ่งไปโมโหโกรธ
คุยกันก่อน
ค่อยๆคุยกันก่อน
คุยกันก่อนว่าทำไมถึงคิดแบบนี้
ใช่
คือเราคิดว่าส่วนใหญ่แล้วอะสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่พอพูดกันแล้วมัน lead to การทะเลาะได้สูง
ง่ายมากโดยเฉพาะเวลาเหนื่อยๆใช่
เพราะเราไม่เข้าใจเนาะเออเพราะเราไม่เข้าใจกันว่าทำไมเธอถึงคิดแบบนี้ทำไมเธอถึงคิดว่างานเนี้ยมันเป็นงานของฉันคนเดียว
อ่ะ
มันอาจจะต้องรอจังหวะใจเย็นแล้วคุยกันนิดนึงไหมว่าอ๋อโอเคก็เพราะว่าเห็นมาแบบนี้ตลอดก็เลยคิดว่าแบบนี้หรือบางคนชุดความคิดเป็นชุดความคิดนั้นจริงๆว่าเพศหญิงต้องแบบอ่ะเอาอย่าง
อืม มันมีนะมันยังมีจริง
ใช่พูดง่ายๆเลยสังคมญี่ปุ่น
ๆอ่าโอเค
สังคมพ่อบ้านแม่บ้านญี่ปุ่นก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่เยอะใช่ไหมคะที่เราเห็นว่าแบบผู้ชายจะเป็นคนหาเลี้ยงนะแล้วผู้หญิงก็คือเป็นแม่บ้านตามที่บางทีเราจะเห็นแถวแถวเอกมัยทองหล่อเนี่ย
ก็ยังเป็นอยู่ อืม แม่บ้าน
จะมีแม่บ้านญี่ปุ่นช่วงบ่ายที่เขาเหมือนได้เป็นเวลาเดียวของเขาอะ
รับลูกอ่า
ที่เขาว่างหลังจากส่งลูกไปโรงเรียนสายๆไม่บ่ายบ่ายต้องเตรียมทำกับข้าวแล้ว
จริงๆ
สายอ่ะนางจะแบบจิบกาแฟกันเป็นหมู่แม่บ้านเพราะว่าเขายังคงปฏิบัติตามขนบของแบบสังคมญี่ปุ่นแบบนั้นอยู่
อ่า
ทีนี้เราก็ต้องมาคิดว่าคนข้างๆเราเนี่ยเขามีชุดความคิดแบบไหนเขาถึงได้คิดว่าถ้าอันนี้ก็ต้องก่อนอื่นนะเราส่วนตัวเรามองว่าต้องสำรวจตัวเองก่อน ว่าเราทำอะไร
อืม
เรามีหน้าที่การงานเรามีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราสามารถจะนั่งคุย conversation เนี้ยกันได้จริงๆหรือเปล่า
อ่ะ
เพราะบางคนจริงๆก็ต้องยอมรับว่าคุณอยู่ในบทบาทแม่บ้านจริงๆ
อ่า
ถูกไหมเรารู้สึกว่าคือทุกคนต้องรู้จักโรของตัวเองก่อนอะ
ถูก แม่บ้านไม่ใช่งานง่ายก่อน
ใช่
อันอย่างแรก
อ่ะเดี๋ยวกำลังจะบอกใช่ใช่
เรามาปรับเรื่องนี้กันก่อนเลยว่าแม่บ้านเป็นงานที่ยากและเหนื่อยที่สุดเป็นงานที่มีเกียรติไม่มีสิทธิ์ที่จะไปดูถูกอะไรเขาทั้งสิ้นเขารับผิดชอบชีวิตพวกคุณและลูกของคุณทั้งหมด
ใช่ จริง เหมือนที่เมื่อก่อนเราเคยคุยกันว่ามันมีปัญหาว่าผู้ชายจะดูถูกโอ๊ยทำงานบ้านง่ายจะตาย
เออมันจะเหนื่อยเลยนักหนา
แบบไม่เห็นจะมีอะไรเลยก็แค่กวาดถูนิดเดียวบ้านก็ห้องแค่เนี้ย
มึงลองค่ะ
ทำค่ะ ฉันน่ะไม่รู้จนฉันย้ายออกจากบ้านจริงๆว่า
เมื่ออยู่เอง
มีอู้หูแม่เอ้ยแล้วนี่อีนี่ไม่มีแม่บ้าน full time จ้ะ
อืม
แม่บ้านฉันเป็นแม่บ้านแบบไปกลับมาสัปดาห์ละไม่กี่ครั้ง
ไปกลับ ฉันดีใจกับเครื่องล้างจานของเธอด้วย
เครื่องล้างจานคือสิ่งแรกที่คิดซื้อแล้วกราบขอบพระคุณคนข้างๆที่ encourage ว่าต่อท่อเครื่องล้างจานเถอะน้อง จริงๆไม่เคยรู้เลยว่างานบ้านมันเหนื่อยเพราะอะไรเพราะสำหรับอย่างเราเงี้ยอย่างหนูอะเราโตมาในบ้านที่มีแม่บ้านเพราะฉะนั้นอะเราก็หยิบจับในส่วนของเราแต่เราไม่เคยทำทั้งบ้านจริงๆว่าแบบ
มันเหนื่อย อืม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 
แม่ ฝุ่นอะไรล่ะฝุ่นเมื่อวานก็เช็ดแล้วไง อะไรอีก อย่างเงี้ยนึกออกปะผ้าเหรอผ้าซักไปแล้วเมื่อ2 วันที่แล้วไงอะไรอีกอย่างเงี้ยแล้วผ้ารวมกัน2 อาทิตย์แล้วรีดยังไงให้หมด
ฉันเคยสมัยตอนอยู่อเมริกาฉันเคยเราก็จะซื้อบ้านตอนนั้นก็มีอีกหนึ่งผู้เก่าอยู่ใช่ไหมเราชะนีเป็นอยากได้บ้านใหญ่ๆอยากมีสวน
แม่ โหดมากอืม อืม อ่า
นางบอกว่า
ภาพฝัน <laughs>
คิดดีๆ นางบอกว่าคิดดีๆโอ้โหมึงวันๆไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องทำอะไร อาหารสามมื้อก็คือ
จริงๆ
ทำเสร็จล้างอ้าวกูต้องไปซูเปอร์อีกแล้ว <laughs> ผ้า
จริงๆ คิดถึงอะไรรู้ป่ะคิดถึงปุกกี้ไงที่บอกตอนแบบโควิดอะที่นางต้องอยู่บ้านแล้วเดี๋ยวลูกก็กินเดี๋ยวผัวก็กิน
ล้างจาน ใช่ ใช่ อาหารสามมื้อนี่
เดี๋ยวก็ อาหารสามมื้อลูกเรียนหนังสือนี่นะหมาโอ๊ยแม่
หมา แนะนำจับผัวกับลูกให้กิน
คือ
IF ไปเลย IF วันละสองมื้อมื้อเดียวพอเออ
<laughs> มื้อเดียว หุ่นดี <laughs> มันทั้งหมดทั้งมวลแล้วอะเราอยากจะบอกว่างานแม่บ้านที่แลดูเหมือนว่าจะง่ายอะถ้าไม่มาทำจริงๆจะไม่รู้หรอกว่ารายละเอียดมันเยอะ
ปวดหลัง
และ
ปวดหลังมากจริง
จริง และมันเหนื่อยเพราะฉะนั้นอ่ะอย่าด้อยค่าคนที่เป็นแบบ housewife house husband เราพูดแล้วนะว่ามีทั้ง2โรนะตอนนี้ผู้หญิงที่ให้สามีเป็น house husband ก็ห้ามไปด้อยค่าเขา
ถูก
ผู้ชายที่มี housewife ก็ห้ามไปด้อยค่า housewife เพราะว่าคุณไม่รู้หรอกถ้าคุณไม่ทำเอง
อ่ะทีนี้พอมาถึงจุดนี้คิดว่าณวันนี้งานบ้านเป็นงานของใครคะ
เราว่าจริงๆอ่ะมันต้องคุยกันให้ขาดว่าตกลงแล้วอ่ะอย่างเรานะเราก็จะบอกเลยว่าโอเคอันเนี้ยคุณช่วยทำได้อย่างเช่นสมมุติมีเพื่อนมาปาร์ตี้กินข้าว กินเสร็จแล้วช่วยกันเก็บล้าง
อืมอืม
แต่ประเภทงานแบบอื่นๆที่เรารู้สึกว่าเราถนัดหรือเราทำได้เองอย่างซักผ้ารีดผ้าเราโอเคเราก็ willing ที่จะทำคือมันอาจจะต้องคุยกันไปเลยในรายละเอียดว่าบ้านบ้านนึงเนี่ยงานบ้านมันมีอะไรบ้างแล้ววางตารางอะค่ะแล้วแบ่งงานมันดูยุ่งยากนะแต่จริงๆแล้วถ้าคุณเซตระบบแบบนั้นอะเรารู้สึกว่ามันจะคุยกันง่ายแล้วมันจะไม่มีงานงอกเยอะ
อืม อืมอืม
คืองอกก็อาจจะนิดหน่อยมันมีผิดแผนอยู่แล้วแหละ
อ่านึกออก
ใช่ไหมคือชีวิตบางทีอ่ะเกิดไปทริปมาไปเดินทางมากลับมาผ้ากองโตต้องซักเดี๋ยวนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีสิ่งที่เหมือนต้องแบบปรับนิดหน่อยแต่มันจะไม่ได้เหมือนแบบตกใจทุกครั้งที่รู้ว่ามีงานบ้านเกิดขึ้นอ่ะ
อ่านึกออก อืมอืม
ทีเนี้ยมันก็ต้องคุยกันว่าสองคนอ่ะโอเค งานข้างนอกเธอเยอะกว่างานข้างนอกเรา แบ่งหน้าที่กันไปทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นด้วยการวางแผนนะคะ
อืมอืม
แล้วก็คุยกันให้เคลียร์ซะตั้งแต่แรก
อ่ะจริงอันนี้จริง
เพราะถ้าไม่คุยอ่ะเขาบอกว่ามีสาเหตุเนี้ยเป็นสาเหตุหลักในการเลิกกันเยอะมากเลยนะ
คือจริงๆสุดท้ายอ่ะบอกอย่างหนึ่งว่าการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอ่ะมันไม่มีอะไร automatic นะ
อืมมัน
ทุกอย่างมันต้องผ่านการตกลงทุกอย่างมันต้องผ่านการพูดคุยแล้วมันไม่โรแมนติกหรอก
ฝึก มันไม่โรแมนติกหรอก
ในช่วงที่ต้องตกลงกันว่าใครต้องทำอะไรอย่างไรค
อืม
ุณผู้ชายอันนี้ก่อนมันมีบางคนที่มันมี mindset นี้จริงๆว่าแบบมันเป็นเรื่องน่าอายจะแบบให้ซักผ้าให้เมียอย่างเงี้ยหรอโอ้ยมันเขินเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนล้อเดี๋ยวของเสื่อม
เออ เออ
เราต้องมีของก่อนมันถึงจะเสื่อม <laughs>
เออฉันชอบที่อยู่ดีๆก็แจ้งเลย <laughs> มันต้องมีของก่อน
เออ จริง อย่างเช่นเราต้องมีของก่อนการดูแลเมียเป็นของที่ดี
เออ
เนาะมันจะไม่เสื่อมหรอกการที่เราดูแลซึ่งกันและกันแต่ว่าอะถามก็ได้บางคนไม่ชอบล้างจานจริงๆบางคนไม่ชอบรีดผ้าบางคนไม่ชอบอะไรอย่าง
อืม อ่า ไม่ชอบปลูกต้นไม้ไม่ชอบดูแลต้นไม้อะ
อ่ะจริงอ่ะอันนี้เหมือนกัน
เพราะรู้สึกว่ารดน้ำให้เขาทีไรต้นไม้เขาตายทุกที
อันนั้นก็ถูกอันนั้นก็ถูก
ก็เลยงั้นต้นไม้คุณรบกวนดูแลเลยอันนี้เรามองนะถ้างานบ้านเกิดจากกิจกรรมที่ใครคนใดคนหนึ่งเป็นคนเลือกเป็นกิจกรรม extra สมมุติอย่างต้นไม้อย่างเงี้ยไม่ใช่ทุกคนชอบต้นไม้หรือปลูกต้นไม้ได้กับข้าวไม่ใช่ทุกคนทำกับข้าวและแบบทำอะไรทุกอย่างเกี่ยวกับอาหารเป็นมันก็อาจจะต้องคุยกันตรงนี้ว่าเธอถนัดด้านนี้ฉันถนัดด้านนั้นชอบอันนี้ไม่ชอบอันนั้นอันเนี้ยมันไม่ใช่แค่ว่าเธอทำฉันทำแต่มันถามความสมัครใจซึ่งกันและกันและอย่าเห็นแก่ตัวในแง่ที่ว่า ตกลงไม่ชอบอะไรเลยสักอย่าง
เออ
อันนั้นก็ไม่ชอบอันนี้ก็ไม่ชอบอันนั้น
และอีกอย่างคือจงมีความยืดหยุ่นเช่นตกลงกันแล้วว่าหน้าที่ซักผ้ารีดผ้าเป็นของสมมติเป็นของคุณผู้ชายแต่ช่วงเนี้ยงานเขาเยอะ
อืม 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 อืม
ก็อย่าไปแวดเขาเราอยู่ด้วยกันเราต้องรู้ว่าระดับความเครียดเขามาแค่ไหนอะถ้าอย่างนั้นแทนที่เราจะทำไมไม่ซักผ้าให้ถามเขาดีๆว่าเป็นยังไงช่วงนี้โอเคไหมให้หนูให้ช่
ใช่ พี่โอเคไหมช่วงนี้จะให้ช่วยอะไรไหม
วยไหมก็อย่าโยนโครมอาจจะเปลี่ยนเป็นกิจกรรมของการซักผ้าร่วมกัน
อืมอืม
หรืออะไรอย่างนี้ช่วยๆกันไม่ใช่ว่าแบบพอมีตารางแล้วก็สตริกกับมันซะจนแบบขยับไม่ได้เพราะสุดท้ายการที่เราใช้ชีวิตด้วยกันงานในบ้านมันเป็นงานของทั้งสองคนเพราะฉะนั้นสังเกตกันเยอะๆแล้วก็ยืดหยุ่นในตารางในแต่ละช่วงชีวิตด้วยเพราะเราไม่รู้หรอกว่าช่วงนี้มันเป็นยังไงเขามีปัญหาไหมหรืออะไรอย่างไร
อืม อืม จริงแล้วก็นอกเหนือจากนั้นบางทีคำชมเล็กๆน้อยๆค่ะ
ใช่ไหม อ่า
ส่วนใหญ่แล้วอ่ะเราคนทั่วไปอ่ะมันเป็นพวกที่มองในเรื่องที่ผิดก่อนเราไม่ค่อยมองเรื่องที่ถูกเนาะเราเห็นอะไรผิดไปหน่อยแปลกไปหน่อยนี่นั่นนู่นเราก็จะแบบจิ้มตรงนั้นพูดถึงตรงนั้นก่อนแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าสมมุติเราพูดถึงเรื่องดีๆกันอย่างเช่นอาจจะไม่เคยเห็นคนนี้ทำสิ่งนี้เลยและทำแล้วดีจังเลยอู้ซักผ้าแบบสะอาดมากเลยเธอหอมมากผ้าหอมไปทั้งบ้านชมสักนิด
อ่ะถูก เออวันนี้หอมมาก อ่าถูกต้อง
มันจะมีกำลังใจให้รู้สึก่ว่าเอ้ยที่เสียแรงทำไปนะอาจจะไม่ได้ชอบงานนี้มากแต่ทำให้เพราะว่ารักกันเนี่ย
ใช อ่ะ
มันมีอะไรแบบชุบชูใจนิดนึงอ่ะ
จริง ที่สุดที่สุดตรงนั้น
เออประมาณนั้นค่ะ
โอเคแล้วก็การทำงานบ้านร่วมกันอ่ะอย่าไปหวังว่าเขาจะต้องทำให้ได้อย่างใจเรา
อืม อืม
เคยมีปัญหาเหมือนกันเช่นคำว่าบ้านรกมันรกไม่เท่ากันนะ
อืม
บ้านรกของเขากับบ้านรกของเราอะไม่เท่ากันถ้าเขามีหน้าที่เก็บห้องแล้วองศาผ้าปูเตียงมันเบี้ยวไม่ตรงใจเรา
เบี้ยวไปนิดนึง ไม่ตึงแบบเหรียญเด้งอะเหรอ
อันนั้นปัญหาของเรานะ
เออจริง
เราก็ไป fix เราไปทำซะให้มันเป็นอย่างใจเราเพราะเขาทำให้เต็มที่ในแบบของเขาแล้วเพราะฉะนั้นคุยกันก่อนว่าพี่หนูชอบประมาณเนี้ยพี่ชอบปูเตียงประมาณไหนคือฉันปูเตียงประมาณมาทาสจวต
อืม อืม พี่ประมาณไหน
สามีฉันก็คงไม่ทำนึกออกมาเพราะฉะนั้น
<laughs> คุณป้ามาทาเหรอ
คุณป้ามาทาเอาหมอนโปะ สับตรงกลางเป็น หมอนแล้วเราจะหวังให้สามีเราอ่ะกลายร่างเป็นมาทาสจวตแล้วแบบ
<laughs> มาเก็บหมอน 10 ใบเออ ไม่ได้หรอก
ก็ไม่ได้หนึ่งนั่นคือเธอก็ต้องรับเหตุนั้นไปเป็นของตน
จริงจ้ะ
หรือถ้าจะให้สามีทำเขาทำมา8ถ้าเธออยากให้ถึง10เธอก็ทำอีก2ที่เหลือเนาะมันไม่ใช่ว่าหรือบ้านรกการเก็บของอะไรเงี้ยมันไม่เท่ากันจริงๆตกลงกันด้วยว่าระดับความแน่นอนของแต่ละอย่างมันอยู่ที่ตรงไหนจะได้ไม่ต้องหงุดหงิดใจเพราะถึงเวลากลับบ้านมาเหนื่อยๆทั้งสองคนทำงานมันเหนื่อยกันด้วยไอ้เรื่องเล็กๆโต๊ะไม่แบบทำไมกางเกงในมาอยู่บนเครื่องสำอางทำไมแกงไว้ตรง
อืม อืมจุกจุกจิกจิก เดี๋ยว กางเกงในมาอยู่บนเครื่องสำอางนี่เรื่องใหญ่
อ่ะเห็นว่าอยู่เคาน์เตอร์ครัวถุงเท้าเป็นอะไรทำไมต้องโยนทำไมไม่วางดีๆกางเกงเป็นเลข8หรือแบบกลางคืนอ่ะเราอ่ะงงๆเงียๆตาก็ไม่ลืมมาเข้าห้องน้ำพอลงนั่งชักโครกเป็นไงหล่นพลัวลงไปทำไมไม่ปิดลงมาหล่นลงไปครึ่งตูดแล้วเนี่ย
อยู่ เรื่อง
กระดาษทิชชู่อ่ะเอาแค่ว่าดึงเข้าหรือดึงจากข้างใต้ดึงข้างบน มันก็คนละเรื่องแล้วไงเวลาคนมันอยู่ด้วยกันมันไม่ได้ทะเลาะกันเราไม่สะดุดภูเขาเราสะดุดหิน
<laughs> เออจริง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 
นึกออกปะเรื่องเล็กๆน้อยๆทำไมน้ำเหม็นทำไมน้ำแข็งมีกลิ่นพี่เอาเนื้อพี่มาแช่ช่องฟรีซได้ยังไงเราปะโท
<laughs> เฮ้ยส่วนตัวละส่วนตัวละส่วนตัวละ
อย่างเงี้ยมันจริงๆมันมีแต่เรื่องอย่างเงี้ยมันมีแต่เรื่องอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
เออเรื่องบ้าๆบอๆสาระไม่มีหรอกที่ตีกันอะ
ทุกวันนะมันจะมีปัญหาใหม่ๆขึ้นมาแต่จงคิดกันว่าเราเป็นทีมเดียวกันเราต้องผ่านพ้นเราต้อง
เออ
survive งานบ้านในแต่ละวันไปให้ได้เนาะ
จริงๆ เพราะว่าหลายๆคนก็บอกแหละว่าเรื่องของความเท่าเทียมทางเพศเนี่ยมันเริ่มจาก upbringing เริ่มจากการเลี้ยงดูเริ่ม่จากในบ้านหลายๆคนน่ะเขาแค่โตมาแบบที่เขาอาจจะเห็นว่าเพศหนึ่งทำอย่างหนึ่งอีกเพศทำอีกอย่างเพ่ราะฉะนั้นชุดความคิดเขาไม่สามารถอยู่ดีๆมาแบบเปลี่ยนได้ทันที
ใช ใช
เราก็ค่อยๆเปลี่ยนกันไปเนื่องจากว่า generation ของเรามันก็ evolve ไปข้างหน้าเรื่อยๆอะเนาะตอนนี้เราเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนที่ดูรายการเราก็อาจจะพ่อแม่วัยเราแล้วอะมันก็ค่อยๆเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆแต่พอได้ดูแล้วก็ลองไปพิจารณาดูซิว่าในบ้านของตัวเองเนี่ยทะเลาะกันเรื่องเอาเนื้อแช่ freezer แบบนี้หรือเปล่าหรือว่าถุงเท้าเป็นเลข8หรือเปล่าหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยเรื่องงี่เง่าที่จริงๆแล้วอ่ะถ้าปรับนิดเดียวอ่ะมันจะไม่ต้องทะเลาะกันวันเว้นวันแบบนี้หรือเปล่าก็หวังว่าคงจะช่วยได้เพราะว่าสองพี่ก็ผ่านมาหมดแล้ว
เออ ใช่
จริงๆเพราะเรื่องที่เล่าอ่ะเรื่องส่วนตัวทั้งนั้นแหละ
แต่ แต่เชื่อมะพรุ่งนี้ก็มีเรื่องใหม่
จริงแล้วมันมีทุกวัน
พรุ่งนี้ก็จะยังมีเรื่องใหม่มาให้ฉันตื่นเต้นอีกว่าเออฉันจะกินน้ำแข็งรสอะไร
ปัจจุบันฉันยังไม่รู้เลยว่าผ้าที่พับขึ้นมาเมื่อไหร่มันจะเข้าตู้ไป
บางทีเอา เออหรือว่า
ผ้าฉันอะรีดขึ้นมาพับให้แต่มันยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยแม่มันยังอยู่ในตะกร้าที่เดิมอยู่
เอาพูดจริงๆแต่ละคนมันมีระบบและมีแบบการจัดการที่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันใจเย็นๆนะทุกคน
เอาทุกอย่างออกมาตีแผ่กันซะก่อนเลยตีแผ่กันว่าจัดตู้เย็นยังไงอันเนี้ยสำคัญนะ จัดตู้เย็นอย่างไรกินน้ำเย็นไม่กินน้ำเย็นเฮ้ยจริงๆเพราะว่ามันเป็นส่วนใหญ่ฉันกินน้ำเย็นพี่เปิ้ลกินน้ำไม่เย็น
โฟกัสอยู่ที่ตู้เย็นว่ะ น้ำอุณหภูมิห้อง
เออน้ำอุณหภูมิห้อง
แช่น้ำไว้พอไหมสำหรับน้อง
เอออย่างเงี้ยอ่ะพูดจริงๆหรือฉันเอาเข้าแล้วเขาเอาออก
ไม่ใช่พี่กินอุณหภูมิห้องแล้วพี่ไม่เอาน้ำใส่ตู้เย็นให้หนูเลย
เธอมันไม่ใช่แค่บ้านเวลาเราไปโรงแรมเขาจะแช่น้ำไว้ให้ในตู้เย็นแบบไปพักตามโรงแรมเปิ้ลเอาออกอ่ะแล้วไม่เหลือน้ำเย็นไว้ให้น้องเลยเหรอ
ว้าเดี๋ยว
<laughs> มันเป็นอย่างนี้เราตีกันได้ในทุกที่ในทุกสิ่งปลูกสร้างจริงๆเพราะฉะนั้นใจเย็นๆมันเพลิดเพลินนะ
ชีวิตคู่มันสนุกตัว เพลิดเพลินนะจอยๆนะจอยๆอ่ะก็ขอให้ดีลกันได้แล้วก็จบด้วยดีทุกบ้านไปนะคะ
อ่ะ เฮ้ยอันนี้เรื่องนี้ดีพูดกันเรื่อยๆได้
ไปดีกว่าสวัสดีค่ะ ตู้เย็นมันอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้ยตู้เย็นเป็นเรื่องใหญ่